เทกันให้เห็นเห็นเลยครับนี่ อู้โดนครับผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โดนครับตัวนี้โดนครับ ก็สวัสดีกันตอนเย็นนะครับผมเนี่ยเลยเพิ่งเลิกงานมานะครับผมเดี๋ยวจะไปดักหนูนะครับเนี่ยดูผมใช้นะครับวันนั้นใช้ <laughs> น้ำหอม ขวดละยี่สิบบาทครับอันนั้นหมดไปแล้วครับผมน้ำหอมแล้วนี่ เนี่ยครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยครับเนี่ยเพิ่งจะแกะถุงเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเทใส่ขวดครับเดี๋ยวมันจะเป็น นี่ครับปกติผมก็ใช้ ดาวนี่เนี่ยนะครับผมเวลาผมไปดักอ่ะ นี่ใช้กลิ่นนี้นะครับผมนี่ อาวุธนะครับผม เหมือนเดิมครับผม ยี่สิบเจ็ดหลังแต่วันนี้มีเพิ่มนะครับ นี่วันนี้จะเอา กระบอกไปใส่นะครับผม จะมีที่ใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเทน้ำยาแป๊บนึงนะ นี่ครับผม ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วเดี๋ยวต้องเอาไฟไปส่องครับผม เทกันให้เห็นเห็นเลยครับนี่ ใส่ขวดนึงนี่ก็ดักไปเฮ้ย นี่ครับ นี่ ที่ใต้อย่างที่บอกนะครับผม โดนไฟแล้วก็ไหนหัวไม่อยู่ไหนนี่ฮะโดนไฟแล้วก็พ่นเลยครับ ปึ๊ดปึ๊ด นี่ฮะ ก็สวัสดีกันที่ทุ่งนาอีกครั้งนะครับผมนี่ฮะ ก็จะเป็นหมายซ้ำ คืนก่อนนู้นนะครับผมที่เดินกลับมาแล้วหนูมันติดเลยนะครับผมที่ดักยี่สิบเจ็ดหลังนะครับที่ได้สิบสามตัวนะครับผมเนี่ยหมายนี้นะครับผม เนี่ยนี่ฮะรอยแหวกไว้มาครั้งที่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตจุดดักเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับขี้ใต้ถ้าจะให้ มันมีกลิ่นนะครับผมเนี่ยเราต้องเผาไฟนะครับเนี่ย แล้วก็นี่นะครับผม ยาปรับผ้านุ่มมาฉีดเข้าไปนะครับ สักสามปืนนะครับผม ก็เดี๋ยวง้างวางดักนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวจะดัก ตรงนี้นะครับดักที่เก่าเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับผมเนี่ย เนี่ยแหวกดักจริงๆครับเนี่ย เนี่ยมันเดินมาเนี่ยเดินมาช่องนี้ครับ วันนี้ติดด้วงมาด้วยนะผมสามหลัง ไม่รู้ว่าจะได้ใส่หรือเปล่านะฮะจะมืดแล้วครับเนี่ยแป๊บเดียวครับเนี่ย เพิ่งดักไปได้สามสี่หลังครับดักซ้ำรอยที่เดิมนะครับผม ไปครับผม ก็นี่นะครับผมสภาพ ก็ไม่ไหวแล้วครับผม <laughs> ดักได้สี่หลังครับผมมันจะมืดแล้วครับผมผมมองไม่เห็นพื้นแล้วต้องเปิดไฟแล้วเนี่ยดีนะพกหม้อหน้าไฟมาครับ ไปนู่นครับเลาะเลาะไปนี่ฮะ สรุปว่า ดักไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวกลับเลยฮะใส่ไปได้สิบกว่าหลังครับผม ก็ดูนะครับเหตุผลทำไมที่ผมถึงกลับนะครับนี่ครับที่ดักไปหมดครับไฟผมหมดจริงๆครับเนี่ย นี่ฮะกระพริบกระพริบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันก็ตัดนะครับผม เนี่ยฮะมันเหลือจริงๆไม่ถึงห้าชั่วโมงนะครับผมไอ้ศูนย์จุดห้านะครับเนี่ยดับไปแล้วครับผม นี่ฮะ เลยต้องกลับนะครับผมเดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่นะครับโอ้โหกะจะมาแก้มือซะหน่อยครับผม <laughs> ลืมชาร์จไฟไปซะงั้นครับนี่ฮะ มืดแล้วครับผม สวัสดีกันตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวจะพามายามหนูเนี่ยติดตัวนะครับคันแรกก็โดนแล้วครับเนี่ยแต่เป็นหนูท้องขาวครับตอนน้อยๆนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมดักไว้เมื่อวานนะครับที่ดักไว้ตอนนั้นที่เดินกลับมา ติดสิบสามตัวนะครับผมเนี่ย ใส่ไม่หมดก็เมื่อคืนนี้ใส่ได้สิบคันนึงครับผมไฟหน้าแบตหมดนะครับผมเลิกงานมาแล้วผมก็มาใส่นะผมกิ้งเข้ามาตัวน้อยๆครับหนูท้องขาว นั่นฮะนอนแช่ครับ อย่างนี้น่าจะได้ผัดอยู่นะครับ <laughs> คันแรกก็หมานแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยไอ้ด้วน เลยไปติดกับใครมาหางขาดเลยไม่รู้เรื่อง นี่ครับผม ก็ลากพันเลยครับผม <laughs> ไม่ถูกนะครับ ดักโล่งๆใส่จะเงียบครับผมเช้านี้ <laughs> นี่ครับผมใส่ไปสิบกว่าหลังก็ไม่โดนหนูเลยผม แต่เดี๋ยวน้องขาวตัวลั่นไปสองคันนะครับแต่ว่าไม่ถูกตัวนะครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อครับเหลือประมาณห้าหกคันนะครับ ใส่ไปน้อยครับเมื่อวานนี้ ตรงนี้ว่าใส่คันนึง อุ้ย ลากเงี้ยผมจะโดนหรือเปล่าเนี่ย ลากไปไหนลากเมื่อกี้ก็ลากอย่างนี้นะครับมันสองคันไม่ติดหนูนะครับผม เพราะว่าผมมัดเชือกไว้ยาวครับ อู้โดนครับผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โดนครับตัวนี้โดนครับ โดนเขาแล้วครับผมโอ้ยหมดขึ้นเลย หมดข้างขึ้นเลยวันนี้ เอ้ยอ้วนปุ๊กไปดิ เอาละครับได้ผัดแล้วครับผมเช้านี้ อ๋อตัวก็ยังดีครับผม ยังไม่หมดนะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวผมสักก่อนครับตัวแรกก็รับมาแล้วครับผม อ่า นี่ครับวางใส่ง่ายๆนะครับผมนี่ นี่ครับผม หมดขึ้น นี่ที่ใต้เผาไฟครับดูดูร่องรอยการกินครับกัดฝาครับเนี่ย <laughs> เออเละหมดเลยครับผม เอาครับผมตัวแรก นี่ตัวที่สองครับผมได้หนูน้องขาวไว้ตัวไหนครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อฮะ ตัวก็ยังดีครับ นี่ว่าไง ไม่โดนครับผม ก็นี่ครับผมอาวุธทั้งหมดที่ใส่นะครับเนี่ย สิบสี่หลังนะครับผมเข้ามาสองตัวนะครับ เมื่อคืนไม่ได้มายามนะครับผมลั่นฝาไว้สามหลังนะครับ ไม่โดนตัวนะฮะ แทะฝาซะแบบว่า เต็มเครื่องเต็มถังกันไปเลยครับนี่ <laughs> ดูครับนี่ เดี๋ยวลองข่าวยังกินนะครับผมขี้ตายนะครับ ก็เช้านี้สองตัวนะครับ พอได้ผัดนะครับผมก็ เดี๋ยวล่ำลาเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนู่นนะครับผมเย็นนี้อยุธยานะครับว่าจะไปดักหนูกันปุ๊กเลยครับในตัวนะครับ ตัวเดียวก็โอเคครับผม <laughs> นี่ฮะกับพรานไนท์คนเดินป่าครับฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องเล็กๆกันบ้านนะฮะเดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะครับผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ ได้มาตัวเดียวครับผม